สวัสดีครับ สวัสดีนะจ๊ะ บายบาย นะครับ วันนี้ขอมาพูดภาษาไทยวันละคำนะครับ เรามาดูยางกันครับผม เพราะว่าลูกค้าบอกว่า ยางเปลี่ยนไปแป๊บเดียวแล้วก็รั่วอีก อะไรอีกไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันนะครับ วิธีของผมก็คือถ้าเกิดว่ากินยางใน ผมมีวิชาของคนโบราณเขาว่าใส่ ใส่ตัวนี้นะจ๊ะ ใส่ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาลองใส่ดูนะครับ เริ่มเลย เลยนะครับ ไป
ยาไปไงมันจะก้าวเลย
ได้ได้ได้นะจ๊ะ
แค่นี้ Abang abang abang. Hmm. Boneng gua pakai saya abang abang. Hmm.
กาละกากา ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนะจ๊ะ แป๊บหนึ่ง ถ้าจะไปร้านอื่นอ่ะพาแป้งไปด้วยนะ เพราะว่าร้านอื่นเขาไม่ได้เก็บไว้ใส่ให้เรานะ
Sebab kok. Budak. Kita ngaji tu kan.
โอเค thank you มาสิ